อืมพี่น้อง อืม สุดยอดค่ะ แซ่บพี่น้อง เฮ็ดกินเองแซ่บเอง <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในสองเมโลดผ้าแสบคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้เราสิพามากินแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้สดเฮาอะค่ะยายเราเผาแล้วก็อันส่งเคอรี่ฝากมาให้ค่ะ อยากให้ลูกได้กินเนาะค่ะเนาะ เราก็จัดการแกงเลยค่ะพี่น้องแกงเส้นผักกระแยงหอมๆเนาะค่ะมีลูกโดดน้ำค่ะ <laughs> สำหรับนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้องสั่นกิ้งๆไว้โลดเด้อค่ะเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ มาค่ะอย่าบอกลายย้ายห่างค่ะยาวค่ะพี่น้อง หิวเขาเนาะค่ะพี่น้อง อันวิธีเฮ็ดก็มีอยู่ในคลิปอันเฮ็ดในเด้อค่ะอยู่อยู่เด้อค่ะเด้อโอ้ยเหรียญพันกันพี่น้องหิวเขา มาค่ะเขาไปเบิ่งได้เลยเด้อค่ะคลิปเฮ็ดค่ะ มีอยู่คลิปเฮ็ดอันแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องอ่ะคำแรกแหกบ้านค่ะ อืม แบบ หอมพี่น้อง หอมเหมือนผักกระแยงไหมค่ะ อืม หอมค่ะ อืมพี่น้อง อืม สุดยอดค่ะ แซ่บพี่น้อง เฮ็ดกินเองแซ่บเอง <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ ป้ากันยังกินเนาะค่ะ มาเลยค่ะเด้อมากินแกงหน่อไม้สดน้ำมันไม่โรดค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่พริกหยวกน้ำเลยค่ะพี่น้อง หากรสกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ หากผิดพลาดอีหยังก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยเด้อค่ะ อืม ครับ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง มามาค่ะ แซ่บแซ่บ ยับขออีกกันด้วยค่ะ <laughs> ใส่ข้าวเบียร์ละลายน้ำข้นๆค่ะพี่น้อง ใส่ผักกระย่างหอมๆมันนะ สุดยอด หน่อไม้สดหน่อไม้สดๆค่ะ ยายเราก็เผาส่งเคอรี่มาให้แล้วค่ะ มือเดียวหอดค่ะพี่น้อง ข้าวเดียวแล้วค่ะเคอรี่ อืม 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 คนเหนียวติดมือพี่น้องเอ้ย อืม ลูกโดดค่ะอืม แซ่บจ้ะ ลูกโดดหวานค่ะมันผสม หวานพี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้องพอดีพอดี อืม มาเลยค่ะเรื่อง ไม่เลยกินโดนพี่น้องแกงมา ใส่อัน ลูกแกงใส่เห็ดเฟี้ยง แล้วก็เห็ดเข็มค่ะ ใส่บวบน้ำใส่บวบสี่หน่วยมาด้วยค่ะแกงหม้อบางใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง เอาไว้โดนแล้วมันสี เป็นขึ้นมาใหม่ปีบไหมคะมันสีสมเนาะค่ะเผามาแล้วสินะก็ถามว่าใส่ซองฟีดไว้ก็ได้อยู่แต่ว่าโลวาฝ่าวแกงมันเบิดหล่น แซ่บ เนื้อเขาเรียก แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บไม่ดีเลย หวานบวกบวบ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง หวานนะหวานน้ำใหม่ หวานน้ำใหม่หวานบวบใส่กัน น้ำข้นๆใส่ละ หน่อไม้อ่อนพอดีพอดีค่ะพี่น้อง แซ่บ คำสุดท้ายค่ะพี่น้อง เออจนคำสุดท้ายคือจังเพิ่นว่าเนาะ ไม่แห้งค่ะคุณน้อง แซ่บครับ อืม พอละค่ะพี่น้อง วันนี้พ่อสำเนียกก่อนนะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมสองเมโลดผ้าแสบด้วยค่ะ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ เด้อคิดหวังสิ่งสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่คิดในทุกๆเรื่องเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณนั่นพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้โลกศิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ เด้อ พอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ